แล้วในที่สุดนะครับแล้วผมก็ตามหาจนเจอนะครับปลาในฝันของผมนะเจอแล้วผมก็ต้องอุทานคำว่า ปลาตัวนี้ดึงแรงมากๆเลยนะครับและผมก็ยังได้ไปเจอกับฝูง longtail tuna อีกหลายๆฝูงเลยนะและผมก็ยังได้ไปเจอกับปลาอินทรีตัวใหญ่ว่ายมาช้าๆแบบนี้ไม่พลาดแน่นอนครับและนี่ก็คือฝูงปลาสากเหลืองที่เยอะมากๆเลยนะนอกจากนี้ผมก็ยังได้ไปเจอกับปลาอีกมากมายหลายชนิดมากเลยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเราก็มาติดตามรับชมคลิปเต็มกันเลยดีกว่านะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับผมดนนะครับแล้ววันนี้พวกเราก็จะไปทะเลกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ไปทะเลมานานแสนนาน ในที่สุดวันนี้ก็เป็นวันที่ลมเงียบให้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะครับน้องพันก็เช่นเคยนะครับปืนลม แล้วผมก็เป็นปืนกระบอกนี้กระบอกเดิมนะ แต่อัปเกรดใหม่นิดหน่อยทำให้ยิงปลาโดนละเมื่อก่อนยิงปลาไม่โดน แล้วตอนนี้เราก็เดินทางแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ทำการ
มาซื้อปุ๋ย
มาซื้อปุ๋ยนี่ครับต้องใช้เชือกเชือกใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ใหญ่เกินไปนะไม่เอานี่ครับต้องการอันแบบนี้นะครับ สีอะไรดี สีขาว สีเขียวสีขาวสีเขียว เอาสี ขาวดีกว่านะ สีขาวจะบานกว่า เอาบนนี้ครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้ถึงทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วพัด
แสบตาแดดตอนเช้า
โอ้แดดตอนเช้าก็แสบตาเลยครับ แต่ตอนเช้ามันแสบตาจริงๆเลยนะ โอ้โหดูคลื่นดูคลื่นกระทบกับเกาะเกาะเวียงนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คลื่นใหญ่ปลาใหญ่นะครับ คติประจำใจ เพื่อปลอบใจตัวเอง ลมโคตรดี
เฮ้ย ไปเก็บสะเดาแล้วกลับบ้านก่อนนะ
เออว่ะ สะเดาเต็มต้นเลยว่ะ ตอนนี้พวกเราก็ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ
ถึงว่าเราตัดระเบิด
วันนี้พวกเราจะมากระทืบปลาสากกันนะครับ แพลนคือปลาสาก ยิงปลาสากปลาสากกัดขา
แถม แถมไม่เคยเก่าใหญ่ เก่าใหญ่สิบตัว ตอนเช้า
ถ้าวันนี้ผมจะมาแข่งกับน้องพัดนะครับว่าใครยิงปลาได้มากกว่ากันนะ เออ มาถึงลงแฮวทั้งคู่นะ
น้องแก้วทั้งคู่
และนี่คือเชือกที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นะครับผมก็ได้ตัดออกไปเป็นสี่สิบเมตรนะจริงๆก็ประมาณสักสี่สิบห้าเมตรแหละครับแล้วผมก็ได้ทำการเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะลงน้ำนะครับขาดไม่ได้ครับเราต้องหยิบฟินเทปมาก่อนนะสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาทางเพจได้เลยนะครับ ขายของนิดนึงนะ ตอนนี้ผมก็ได้โยนปืนลงน้ำไปแล้วนะครับแล้วผมก็ได้โดดตามปืนลงไปนะผมลงมาปุ๊บก็ได้ลงมาที่ความลึกสิบเก้าเมตรนะครับแล้วผมก็ได้มองหาปลานะครับตรงนี้มีเอ่อตรงนี้ปกติแล้วจะมีปลาเยอะมากๆเลยนะแต่วันนี้น้ำข้างล่างมันขุ่นนะครับมันก็เลยไม่มีปลาที่อยู่หน้าดินเลยนะ หรือว่ามองไม่เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วผมก็มองไปด้านบนนะครับแล้วผมก็ได้เจอกับฝูง longtail tuna ว่ายมาเต็มน้ำเลยนะ ผมก็ไม่รอช้าที่จะเลือกเป้าหมายสักเป้าหมายหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอเป้าหมายที่ต้องการนะครับ เนื่องจากว่ามันว่ายเร็วเกินไปผมโฟกัสไม่ทันนะ แล้วผมก็ต้องหาตัวโฟกัสสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วตัวนี้แหละ ว่ายมาช้าๆกว่าเพื่อนมั้งนะ ยิงเรียบร้อยครับ ตัวนี้ไม่พลาดนะ อัปเกรดปืนมาใหม่รู้สึกว่าปืนแม่นขึ้นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รอบก่อนนี่ผมแทบจะโยนปืนทิ้งนะนะ อันนี้ผมอัปเกรดมาใหม่นะครับ โดยการเปลี่ยนยางใหม่แล้วก็เป็นลูกดอกใหม่ครับ แล้วก็ทำการเอ่อผ่าปืนออกด้วยเว้ยผ่าตรงร่องอ่ะ ผ่าตรงรางปืนอ่ะ ผ่าทิ้งไปเลยเว้ย และนี่ก็คือ Longtail Tuna ไซส์น่าจะสองกิโลได้มั้งครับ ผมยังไม่ได้ชั่งเลยนะ เนื่องจากว่าผมยังไม่ว่างที่จะชั่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องรีบมาตัดคลิปเพื่อที่จะให้ผู้ชมได้รับชมคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทะเลต่อแล้วนะตอนสี่โมงเย็นไม่รู้ผมจะตัดเสร็จก่อนหรือเปล่านะครับ ยังไงต้องเสร็จให้ก่อนให้ทันก่อนอ่ะ ก่อนที่จะไปยิงปลานะ ตอนนี้ผมก็ได้เจอกับฝูงลูกปลานะครับ อันนี้คือฝูงลูกปลาที่ผมขีดมือไปเมื่อกี้นะครับ แล้วปลาใหญ่มันต้องมาช่วงตรงมือที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ โดยการคำนวณของผมแล้วนะ เนื่องจากว่าฝูงลูกปลาเมื่อกี้มันเหมือนมันตกใจฝูงปลาใหญ่อะเออ ผมก็เลยคิดว่าไอ้ด้านซ้ายมือเนี่ยมันต้องมีปลาว่ายมาแน่ๆเลยนะครับ ผมก็ลงไปดูนะมาดูนะครับว่าผมจะเจอปลาอะไรว่ายมาหรือเปล่านะ จากประสบการณ์อันโชกโชนของเทพแน่นอนครับ มันต้องมีฝูงปลาใหญ่ว่ายมาอยู่แล้วนะ แล้วคือแล้วนี่ก็คือฝูง Longtail Tuna นะครับ ว่ายมาแบบนี้ผมก็ไม่รอช้าที่จะเลือกตัวที่คิดว่ามันอยู่ยิงง่ายที่สุด ผมก็ไม่รอช้าที่จะเหนี่ยวไกเรียบร้อยครับ ปืนโคตรแม่นเลย และนี่ก็คือ Longtail Tuna แต้มที่สองของผมนะครับ ดูมันดิ้นนะดิ้นแรงมากเลยนะ ตัวใหญ่จะขนาดไหนวะเนี่ย ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาที่ความลึก สิบเจ็ด เมตรนะครับ และผมก็ได้มองหาปลาเป้าหมายของผมต่อไปนะ จับตาดูให้ดีนะครับช็อตนี้ อ๋อไม่ใช่นี่หว่าคนละช็อตกันนี่หว่า อันนี้ก็คือฝูง Longtail Tuna อีกฝูงหนึ่งนะครับ ผมก็ฝูงนี้ยิงไม่ทันนะ ก็พลาดไปนะครับเอาล่ะจับตาดูใหม่นะครับช็อตนี้แหละครับ ผมลงมาที่ความลึก สิบแปด เมตรนะ ใกล้ๆเคียงกับจุดเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วผมก็ได้มองไปเห็นกับฝูง Longtail Tuna ตัวใหญ่เว้ย นี่คือตัวใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้คือไซส์ สิบ กิโลกรัมเลยนะ นี่นะครับ ฝูงไซส์ ฝูงไซส์ใหญ่มันจะมาไม่เยอะนะ มันจะมาแค่เนี้ย แค่ หกเจ็ด ตัวเนี่ยครับ แล้วผมยิงไม่ถึงเว้ย ผมคิดว่ามันตัวเล็กแล้วมันอยู่ใกล้ จริงๆมันตัวใหญ่มากแล้วอยู่ไกลผมอะ ช็อตนี้ก็พลาดไปนะครับ แล้วผมก็ได้ว่ายขึ้นมาผิวน้ำแล้วผมก็ได้ขึ้นยางปืนนะครับขึ้นยางปืนยังไม่ทันเสร็จเว้ย ผมก็ได้เจอมารินว่ายผ่านท้องผมมานะ ไม่รอช้านะครับ ผมรีบ ขึ้นยางให้เสร็จแล้วผมก็รีบเปิดกล้องแล้วว่ายตามแบบนี้เลยนะ นี่นะครับช็อตนี้ โฉบมารอบแรกยิงไม่ทันนะครับ ผมก็หันปืนตามไปตามไป มารอบสองก็ไม่ทันนะครับมันไวเกินผมก็เลยหันปืนค้างไปทางขวามือเลยนะจากการคำนวณมาอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยครับไม่พลาดครับตัวนี้
ชิบหาย
คนอื่นได้ปลาใหญ่อาจจะตะโกนดีใจนะครับแต่ผมตะโกนว่าชิบหายนะครับเนื่องจากว่าไม่มีใครอยู่ใกล้เพื่อที่ซ้ำปลาให้เว้ยทุกคน ตอนนี้ผมก็เหนื่อยไม่ไหวแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันมันว่ายตามไปไกลเกินนะมันก็ทุ่นก็หายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับผมก็มองหาทุ่นไม่เจอแล้วนะ ผมก็รู้สึกท้อแท้มากเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะ ว่ายกลับไปหาพี่มิกนะครับเพื่อที่ให้พี่มิกเอาเรือมาเพื่อที่จะเอาเรือตามปลาไปนะ ตอนนี้ผมก็มาตามพี่มิกแล้วนะครับ
พี่แม็ก พี่แม็ก เอาเรือมาที เอาเรือทีมาเลนฟ้าทุนหายไปแล้ว เรียกหาอยู่ใครอยู่สักคนหนึ่ง พี่เอาเรือมาเดี๋ยวโดนเก็บปืนเนาะ ทางนู้น ใช่ ต้องทางนี้แหละไปทำไง วิ่งไปทางเกาะไข่แล้วมั้ง ไหน
ยังไม่ยอมขึ้นเลยนะดูแล้ว
นี่ถึงเลยดีกว่า
วิ่งกันซับ
ลงไปหาที่ตั้งมา
ตามมันบอกก็ได้
อ๋อ
อันตรายเลยน้ำอ่ะมันสวน
อ่า อ่าตั้งมันบอก
ตามมันบอกเลย
เออ
หันข้างเลยให้ ได้ได้ได้อยู่ เนี่ยได้อยู่นี่แหละโหเลยเลย ผิดทางไม่ผิดทาง เอาสุดแล้วสุดแล้ว มา ไปวิ่งถึงแล้ว หัวนะหัวเน้นนะ
มันจะสะท้อนเงาเนี่ย ฉันแรงโดนไม่โดน
เดี๋ยวลอยก่อนเลย
โอ้ตายแล้ว
หัว
โอ้ย
ขออนุญาตปรับสีนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าน้ำแดงมันเยอะเกินไปนะทำให้ผมต้องปรับสีสักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะโดน มันจะโดนแบนเอานะครับ
ตายดีกว่า
ตายแล้ว
พอดีเลยเข้ากระดูกให้เลือดไล่เลือด
เออ
ลากหัวเรือได้ไหมให้ลากท้ายเรือเลย วิ่งจนตายอ่ะ สามสิบถึงไหม
ไม่ถึงก็
ในที่สุด
ใกล้เคียง จะถึงมาแล้วเนี่ย
ตามหาอย่างยาวนาน
โอ้โหเรื่อง
โอเคครับ หลังจากที่ล่าปลาตัวเมื่อครู่ขึ้นเรือไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้มาดำต่อไปนะครับ ผมก็ดำลงไปผมก็ได้ไปเจอกับปลาสากเหลืองมาตรงมาหาแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นฝูงปลาสากเหลืองไซส์ใหญ่เลยนะครับ ไซส์ ห้าถึงเจ็ด กิโลกรัมเลยนะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมถึงไม่ยิงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า เพราะว่าผมคิดว่าอาจจะมีตัวใหญ่กว่านี้ <laughs> ในฝูงนี้นะครับ ซึ่งไอเนี่ยที่อยู่หน้าฝูงเนี่ยมันตัวใหญ่สุดแล้วนะครับ ฝูงที่อยู่ไอตัวที่อยู่ท้ายๆเนี่ยมันจะตัวเล็กแล้วนะ ผมก็ได้มองหาตัวอื่นไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อที่จะเจอเป้าหมายที่ใหญ่กว่านี้นะ แล้วสุดท้ายนะครับ ปลาฝูงนี้ผมก็อดแดกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดำมาอีกครั้งนึงแล้วกำลังว่ายขึ้นผิวน้ำเว้ย แล้วผมก็ได้ไปเจอกับมาลินอีกตัวนึงนะครับ ทุกคนจับตาดูให้ดีนะนี่เห็นไหมครับเงาดำๆไกลๆนั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะ slow motion ให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับค่อยๆว่ายเงาดำทมิฬตัวใหญ่เบ้งเลยนะตัวนี้ วันนี้พวกเราเจอมาลินสามตัวเลยนะครับ ผมเจอสองตัวนั้น แล้วก็พี่แวนเจอหนึ่งตัวนะครับ วันนี้เป็นวันที่ปลาเข้าเยอะ เป็นเพราะว่าคลื่นใหญ่ปลาใหญ่ไง คติ คติประจำใจของเทพแน่นอน คำนี้ต้องมา ไม่ก็เป็นเพราะว่า เอ่อ ซื้อเชือกหมานไง ซื้อเชือกสีขาวมันหมานนะครับ ทำให้เจอปลาใหญ่เยอะนะ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ลงมากับน้องพัดนะครับ ผมก็ได้เจอกับฝูงปลาสากเหลืองเต็มน้ำเลยนะ แต่ฝูงนี้ก็เป็นฝูงที่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ไซส์ สองถึงสี่ กิโลกรัมนะ ไอตัวนี้อยู่ใกล้ที่สุดรับเคราะห์ไปซะ เรียบร้อยครับ ผมกะว่าจะยิงให้ตายนะครับ แต่มันไม่ตายเว้ย มันก็วิ่งไปนะครับ ปลาสากเหลืองนี่เป็นปลาที่อันตรายมากๆเลยนะครับ เมื่อยิงไม่ตายนะ แต่หากถามว่ามันอันตรายยังไงอย่างนั้นหรือ ก็เพราะว่าตอนดึงขึ้นมาแล้วก็มันจะอ้าปากขึ้นมา มันจะสวบขาครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนดึงขึ้นมามันจะเป็นยังไงนะ นี่นะครับ พอดึงขึ้นมาหัวปลามันจะหันขึ้นมาเว้ย แล้วพอปลาหันหัวขึ้นมาปุ๊บมันจะอ้าปากด้วย แล้วพอมันว่ายสวนขึ้นมา มันจะงับด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ค่อยๆดึงขึ้นมาช้าๆนะ มันก็อ้าปากขึ้นมาช้าๆเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รอช้าที่จะว่ายน้ำไปหาน้องพัดนะครับ เพื่อที่ให้ เพื่อที่จะให้ปลามันมีเป้าหมายที่จะงับเพิ่มเติมไง โดยที่จะได้งับน้องพัดแทนผมอะไร อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมก็เลยดึงขึ้นมานะ มันก็ค่อยๆลอยขึ้นมาช้าๆ น้องพัดก็ว่ายหนีแบบไม่สนใจแล้วนะครับ กลัวมันสวบนะ แล้วก็เรียบร้อยครับ ปลาตัวนี้ก็ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วตอนนี้นะครับผมก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคมากๆเลยนะครับผมได้ลอยตัวขึ้นมานะผมเปิดกล้องเลยผมคิดว่าผมต้องอ้วกแน่ๆเลยนะครับและทันและในที่สุดนะครับ ผมก็ได้สำลักออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะวันนี้ผมรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยจะโอเครู้สึกเมาคลื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับวันนี้ผมกินอะไรไม่ได้เลยครับไม่ได้กินอะไรทั้งวันเลยแล้วผมก็เพิ่งได้กินข้าวตอนห้าทุ่มเมื่อคืนนี่เองนะครับ นี่คือข้าวมื้อแรกของผมนะครับตอนห้าทุ่มเมื่อคืนนะผมขึ้นรูปให้ดูเลยแล้วกันส่วนมากผมจะลง story ผ่าน ไอ จี นะครับใครอยากติดตามชีวิตเทพก็สามารถ follow ไอ จี ผมไปได้เลยนะครับผมลงแทบทั้งวันอะตอนนี้ผมก็ไม่สิต้องบอกว่าทุกคนมากลั้นหายใจตามผมดีกว่านะครับช็อตนี้เป็นช็อตที่ผมจะยิงปลาอินทรีนะครับทุกคนก็มากลั้นหายใจตามลงไปกันเลยดีกว่านะ และผมก็จะบอกเทคนิคในการดำได้นานๆเลยนะครับไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเทคนิคหรือเปล่านะผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ผมได้ดำลงมานะครับโดยการที่ผมต้องพักให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ครับพักพักตรงผิวน้ำให้หายเหนื่อยนะ และตอนดำลงมาเราก็ค่อยๆตีฟินให้เบาที่สุดนะครับหรือว่าจะไม่ตีเลยก็ได้นะ ส่วนตัวผมผมตีแค่ประมาณห้าเมตรแรกครับจากผิวน้ำลงมาห้าเมตรแรกนะแล้วผมก็ปล่อยให้มันไหลยาวลงมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ไหลลงมาที่ความลึกสิบหกเมตรแล้วนะ จากการที่เราไหลแล้วเราเราต้องเปลี่ยนเป็นการเบรกแทนแล้วครับตอนนี้เพราะไม่งั้นมันจะไหลลงไปเกินนะครับ ชุดที่ผม ชุดที่ผมใส่เป็นชุดสามมิลนะครับผมใช้ตะกั่ว ประมาณเกือบสองกิโลนะครับเนื่องจากว่าผมเทพไงใช้ตะกั่วเบาๆผมก็สามารถดำลงได้แล้วนะ แล้วผมก็ได้มาเจอกับปลาอินทรียักษ์ว่ายผ่านมามาแบบนี้ผมก็ไม่รอช้าที่จะเหนี่ยวไกนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังว่ายขึ้นผิวน้ำนะครับตอนนี้ใครยังกลั้นหายใจได้อยู่บ้างครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับบอกว่าเทพนนท์โคตรเท่ ตอนนี้ผมก็ได้สาวปลามานะครับและในที่สุดปลามันก็หลุดไปต่อหน้าต่อตาเลยนะตอนนี้น้องพัดก็กำลังสปีดตามลงไปเพื่อที่จะไล่ซ้ำปลาให้นะครับ มาดูกันนะครับว่าน้องพัดจะยิงปลาตัวที่หลุดไปนี้ได้หรือเปล่านะ น้องพัดเล็ง ยิงเรียบร้อยครับ ในที่สุดนะครับปลาตัวนี้ก็ ลาโลกไปนะลาก่อนปลาแต่ที่นายจะขึ้นมาเพื่อให้เราเอาไปขายแต่นายกลับหลุดไปเพื่อที่จะนายจะจะตายไปฟรีๆอ่ะโอ้เราเสียดายนายมากเลยนะปลาอินทรีน้อย ตอนนี้ผมก็ได้ไปเจอกับปลากระมงหางเหลืองนะครับผมก็ไม่รอช้าที่จะเล็ง ด้านบนแบบนี้เลยนะครับผมเชื่อมั่นในความแม่นของปืนมาก เรียบร้อยครับเต็มๆเลยนะโคตรแม่น และนี่ก็คือปลากระมงหางเหลืองไซส์สองกิโลกรัมมั้งครับ น่าจะประมาณสองกิโลกรัมเลยครับ ยิงปลาตัวนี้เสร็จแล้วปลดเสร็จแล้วผมก็ได้ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ได้หันไปเจอกับฝูง longtail tuna ว่ายมาด้านบนนะครับ มันว่ายผ่านแสงพระอาทิตย์พอดีนะ ก็เลยเป็นช็อตที่สวยมากๆเลยนะครับ ดูดิ มาอย่างสวยนะ ผมก็ไม่รอช้าที่จะตะโกนว่าย่ำกระหม่อม และนี่ก็คือ longtail tuna แต้มที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะ แต่ longtail tuna ผมได้ตัวที่สามนะครับตัวนี้ แต่ปลาอื่นผมไม่ได้นับเลยนะครับ ผมลืมไปแล้วนะ นี่นะครับว่ายโคตรแรงเลยเว้ย ว่ายแบบตัวหมุนไปกับปลาแล้วที่หางปลามันนิดเดียว แล้วถ้าเป็นตัวใหญ่มันจะขนาดไหนวะเนี่ย แต่ก็อยากลองตัวใหญ่ครับไซส์สัก สามสี่ร้อยโลเนี่ย และนี่ก็คือผลงานรอบที่สองของผมนะครับ ผมก็ได้ปลากระมงหางเหลืองหนึ่งตัว ปลากระบอกหนึ่งตัว ปลาสากหนึ่งตัว แล้วก็ longtail tuna หนึ่งตัวนะครับ รอบแรกเมื่อเช้าที่ได้มาลินนะครับ ผมได้มาลินหนึ่งตัว แล้วก็เป็น longtail tuna อีกสองตัวนะ และนี่ก็คือผลงานของพี่แวนนะครับ พี่แวนลงไป พี่แวนก็ได้ปลา เอ่อ ปลากระพงแดงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลากุศลาดหนึ่งตัว แล้วก็เป็นปลา ปลาอะไรวะเมื่อกี้ เอ่อ ปลาโฉมงามหนึ่งตัวนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายในการลงแล้วนะครับ ผมลงไปตอนประมาณห้าโมงเกือบห้าโมงครึ่งนะครับ ผมลงมาไม่รอช้าผมยิงเลยนะครับ ผมยิงปลาโฉมงามนะ ตอนนี้ผมก็ได้เอาปืนพี่มิกลงมายิงนะครับ ผมสลับปืนกับพี่มิกนะ ให้พี่มิกลองใช้ roller กับผมลองเอาไปยิงดูนะครับ พี่มิกบอกว่ายางไม่โคตรแข็งเลยดึงแทบไม่รอด และนี่ก็คือปลาโฉมงามแต้มแรกของตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไซส์ประมาณสักเกือบสองโลนะ หรือว่าสองโลวะ แล้วผมก็ได้ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เจอกับฝูงปลาโฉมงามเต็มน้ำเลยเว้ย เลือกยิงไม่ถูกนะครับ ตัวแรกนี่ก็ไซส์ประมาณสัก ห้าโลได้มั้ง ผมยิงไม่ทันนะครับ เลยทันกับตัวหลังแทนนะ แล้วก็เรียบร้อยครับ โฉมงามตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ ยิงเข้ากระดูกพอดีนะครับ เลยทำให้ปลามันวิ่งไม่แรงนะ คลิปนี้อาจจะพากเอ่อติดๆขัดๆบ้างนะครับผมขี้เกียจไปเริ่มพากใหม่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมรีบนะครับจะรีบเอ่อตัดคลิปไปเสร็จแล้วจะรีบไปทะเลต่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะสี่โมงเย็นแล้วผมต้องรีบไปทะเลตอนสี่โมงเย็นนี่คือปลาโฉมงามที่ยิงเมื่อครู่นี้นะครับคลิปนี้ก็จะไม่มีซับนะครับเนื่องจากว่าผมรีบไงเออผมรีบผมบอกหลายรอบผมรีบแต่ผมบอกไว้ก่อนไงเออแล้วจะพูดซ้ำทำไมวันนี้แล้วผมก็ลงมาอีกครั้งนึงนะครับผมก็ได้ไปเจอกับ ฝูงปลาโฉมงามแล้วก็ฝูงปลากระมงหางเหลืองนะครับที่จริงผมอยากยิงปลากระมงหางเหลืองนะแต่ยิงไม่ทันนะครับผมก็เลยต้องยิงปลาโฉมงามแทนนะแล้วก็เรียบร้อยครับตัวนี้ไม่พลาดแน่นอน และนี่ก็คือปลาโฉมงามอีกแต้มของเย็นนี้นะครับก็เป็นตัวไซส์สวยเลยนะแล้วผมก็ได้ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ได้ไปเจอกับปลากระมงหางเหลืองไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้ก็มีน้ำหนักถึง ห้าจุดเก้า กิโลกรัมเลยนะครับ เรียบร้อยครับไม่พลาดปืนที่มิกได้ยิงแรงมากๆเลยนะแรงกว่าโรลเลอร์ผมเยอะเลยเนื่องจากว่ามันมียางถึงสามเส้นนะครับมันไม่แรงก็แปลกแล้วแหละเนาะ นี่นะครับคือปลาแต้มสุดท้ายของผมในวันนี้นะครับก็คือปลากระมงหางเหลืองไซส์ใหญ่นั่นเองนะ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นเรือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือผลงาน ทั้งหมดของรอบตอนเย็นนี้นะ
สีคอเหมือนไซส์เนี่ยที่ผมว่า
นี่คือผลงานของผมนะครับและนี่ข้างๆนี่ก็เป็นผลงานของ
ตอนที่ขึ้นยางมันอยู่ข้างล่าง
น้องพัดแล้วก็พี่แวนนะครับปลาโฉมงามด้านข้างนี้นะ
ขึ้นยางเสียหายอะไรไม่รู้
ข้างขวาหันกล้องไปดีเออนี่ครับปลาโฉมงามทั้งทั้งทั้งหกตัวนี้นะ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้มาดูจากกล้องน้องพัดนะครับน้องพัดยิงปลาช่อนทะเลนะครับเรียบร้อยครับยิงผิวน้ำเลยนะไปรอติดตามรับชมคลิปน้องพัดเองนะครับ
ผิวน้ำเลยดีกว่า เป็นไงนี่การคำนวณของเรานะพัดนะที่เรามาตอนเที่ยงก็เพราะว่าเดี๋ยวปลามันเต็มรังก่อนไง แค่นี้
ถ้าเรามาเช้านะแบบ
จริงถ้าถ้ามาเช้านี่คือต้นข้างนี่เต็มหมดเลยแล้วปลาจะเน่าหมดนะครับนี่คือการคำนวณไว้ทุกอย่างแล้วเราคำนวณไว้ทุกอย่างแล้วต้องบอกงี้เออเนี่ยมาปลาเย็นปุ๊บเรียบร้อยเสร็จจบ
ไม่ได้เลยหรอก เต็มแล้วนะ
กลับเออ ขายไม่ขายไม่ถึงหมื่นหรอไม่ปลาไม่มีราคาเลย
ปลาโลเก้าสิบ
ตอนนี้พวกเราก็ได้นั่งเรือกลับฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถึงฝั่งเกือบสองทุ่มนะครับแล้วผมกว่าจะขนปลาขนอะไรเสร็จกว่าจะมาถึงบ้านพี่มิกก็ใช้เวลา จนถึงสามทุ่มแล้วนะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มพวกเราก็ได้ถึงที่
โอ้ยนี่
แยกปลาแล้วนะ
โอ้ขาวจั๊วเลยมัน
ปลาเน่า
โอ้ยตัวนั้นปลาอีที่เขา
แค่โฉมก็เต็มฐานแล้ว
ไอ้ชมตาสิของกล้วย อืม อืม จะโอ้มี
ดูนะครับว่ามารินจะ
อ๋อ
น้ำหนักกี่กิโลครับ อันนี้หัว อันนี้ห้าจุดสี่
คิดไม่ถูกไหมคิดว่า
ห้าจุดสี่
มีปลาตัวเล็กๆแกงสักตัว
อ่ะ ห้าจุดสี่
รู้แล้วเคีย
บวก
ได้ให้นอนช้าง
อันนี้ท่อนหางนะครับ
หัวตรงเทง นี่จะมาสี่โลเหรอ เจ็ดโลว่า
เจ็ดจุดเจ็ด เออต่อหัวด้วยนี่ครับ
ปลาสั้นปลาสั้น
เวลาต่อที่ต่อต่อติดเลย
ท่อนหนึ่งเหรออีกท่อนหนึ่งอ่ะ
นี่ครับมารินมันตกกันดี
อันนี้ผมได้เล่นเกมทายน้ำหนักกับลูก
น้องนั่นว่าท่อนที่ไหนวะ
ช่วยตื่นตัวคนอุบาทเลยดู
เพจในเฟซบุ๊กนะครับ ผมก็มีคนทายถูกไปสองคนนะ ผมก็ได้แล่แล้วก็
มาเล่นย่อส่วน เหมือนเหมือนการ์ตูน
จัดการจัดส่งให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้บิลนะแต่ผมได้บิลเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงไปในเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โม้พี่แมน
เจ็ดโลว่า
เจ็ดจุดสี่
เครื่องใน
เฮ้ยเท้าตัวนู้น
ศูนย์จุดเจ็ด
ยี่สิบยี่สิบโลเอง
ศูนย์จุดเจ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดสองโล
เท้าตัวนู้น
คลิปนี้อาจจะตัดต่อมาไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าผมรีบมากๆเลยนะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือผลงานทั้งหมดของวันนี้นะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็รีบอัปโหลดคลิปลงเพจและผมรีบไปทะเลดีกว่านะ
เออหัวมันต้องจับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่น้ำแข็งไหม
สวัสดีครับ